สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับมา มื้อนี้มานำเสนอปลาไหลเผือกน้อยครับ
หรือบ้านเฮาฮ้องรากเอียนดอน
หรือบ้านห้องใบ เอียนดอนนะครับเนาะขึ้นน้ำปลาปลาทามครับปลาเป็นปลาหยากว้างๆลงทงกว้างๆนะครับนี่กว้างๆแบบนี้เลยครับนี่
เป็นธงเนี่ย
เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับ
เฮาก็มา 3คนคือเก่า
มา3คนคือเก่าครับ มาดามติ๊กครับ แล้วก็หมอออมสินครับผม
สรรพคุณมีหยังแหน่
สรรพคุณเหรอครับ
พี่แป้ง
แค่สำหรับเป็นคนเป็นฝีนะครับเนาะฝนท่าขนาดมันสิได้รัดแผลรัดขึ้นแล้วหัวฝีมันสิแตกง่ายขึ้นนะครับเนาะ
หัวซีฟรีแตกง่ายแล้วก็บ่อักเสบ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเสริมกำหนัดชายนะครับเนาะเสริมสมรรถภาพทางเพศสนใจกะผู้ใส่ก็ใส่ให้มันเป็นนะครับเนาะใส่มันดีก็ดีคือกัน
เอาไปต้มก็ได้ไปดองเหล้าก็ได้แต่ดองเหล้านี่สิใส่ปริมาณหลายบ่ได้หรือว่าเอาไปกินเป็นแคปซูลก็ได้แต่ปลาไหลเผือกน้อยที่เราขุดคือราคาแพงสุดแล้ว
เอาไป แม่นบ่ครับ อ๋อ
หายากราคาแพง
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาไปขุดกันเนาะเป็นไผอยากได้ก็มาคอมเมนต์มา โทรมาตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวพี่ป๋องแป้งสิพาไปขุดเลยครับไปกันเลยครับ
ครับ
มาเบื้องต้นกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เบื้องต้นนะครับนะแบบนี้นะครับนี่ใบแหลมๆนี่แหละครับแดงๆนี่ครับยอดแดงๆนี่ครับ
เห็นต้นน้อยๆจังสิหากมักใหญ่เด้อพี่น้อง
แบบนี้นะครับ แม่นบ่ครับ มาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวผมขุดให้เบิ่ง
มาเฮามาขุดกันเลย ใครสนใจสมุนไพรติดต่อมาได้เลยครับพี่แป้งหา ให้ได้ครับสนใจตัวใดอยากได้ตัวใดเพราะว่าไปน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยุคโควิดเนาะเราต้องช่วยเหลือกัน รับรองว่าสมุนไพรเฮาสะอาดปลอดภัยมาจากแหล่งที่ บ่มีสารเคมีบ่มีสารพิษเพราะว่านครพนมบ้านเฮาธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่พู้นล่ะเต็มหนึ่ง มีแต่ปลาไหลเผือกน้อย บางพื้นที่บ่ได้มีเด้ มันไผบ่อยากกินบำรุงกำหนัดก็กินเป็นรักษาอาการความดันเบาหวานได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสามารถแก้เบาหวานความดันได้เอาไปเป็นยาแก้ไขก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าทนรสขมบ่ได้ก็ให้เติมน้ำผึ้งเด้อน้ำผึ้งเดือน5ก็ได้นี่พี่น้อง มันสิหวานขึ้นมาเลยแต่ปัจจุบันมีการเอาไปดองสไปซ์นำครับเพิ่นที่มักบ่มักกินเหล้าก็ไปดองสไปซ์ได้เลยครับตัวนี้สามารถ บำรุงกำหนัดเพิ่มจำนวนอสุจิได้
อืม
บ่แม่นมีแต่ประเทศไทยกินได้พี่น้องเอ้ย รอบข้างรอบแอวเฮากินเบิด ก็มีแต่หัวใหญ่ๆอันนี้บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งพี่น้อง
นี่ครับ ต้นยังน้อยอยู่ครับผมยังวัยรุ่นอยู่ครับ
แต่ก็เป็นยาเบิดเลยจ้ะ
เป็นยาเป็นยาราคาแพงพี่น้องปลาไหลเผือกใหญ่แพงแพงแล้วตัวนี้ยังแพงกว่าอีก
เป็นยาแม่นบ่ครับ ครับ หายากกว่าเก่าบ่ครับ
หายากบางพื้นที่บ่มีเลย
อ๋อ
มาไปเบิ่งอีกนี่ขุดได้ขุดได้ บ่ต้องย้านว่ามันสิสูญพันธุ์บ่สูญพันธุ์ดอกพี่น้องนครพนมเฮายังเหลือหลายอยู่
ขุดอีกบ่นี่
นี่มาตัวพี่ เอาซุ้มนี่เบิ่ง ใครสนใจทักมาได้เลยตามเบอร์โทรทางใต้เด้อ แล้วก็เป็นการสนับสนุนเฮาไปอีกทางหนึ่งคือการเบิ่งคลิปและบ่กดข้ามโฆษณา แต่ของพี่แป้งนี่ยังบ่ได้สร้างรายได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เบิ่งแล้วก็กดติดตามกัน ช่วยเหลือกันพี่น้อง พี่ติ๊กเพิ่นก็สร้างรายได้แล้ว เหลือพี่ป๋องแป้งนี่แหละบัดนี้ มาเบิ่งกันว่าเราสิขึ้นแท่นมือขุดอันดับหนึ่งได้บ่
สิแซงคิวติ๊กได้บ่จ๊ะ
<laughs> สิแซงคิวติ๊กบ่ ติ๊กนี่
ติ๊กต้องแพ้เนาะครับ
เจ้าแม่ขุดอันดับหนึ่ง แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง <laughs> เพิ่นปวดขาอยู่
ผู้ใด อ๋อ
พี่วีวี
พี่
อันนั้นก็มือขุดคือกันพี่น้องไปขุดดูทุ่งเอาว่า สับบวบ
อีหลีบ่
เอา แต่อันนี้มาเบิ่งกัน พี่แป้งเราก็ขุด สุดฤทธิ์สุดเดชคือกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเบิดโควิดเฮาก็สิพากันไปแถวอุบล ไปขุด ราก ดูทุ่งพี่น้อง
ไปอู้บทหรือเปล่า
ไผอยากได้ทาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทาได้เลยสั่งได้เลย นี่แหละกับพี่แป้งนี่แหละป๋องแป้งกับพี่ติ๊กนำ นะเบิ่งกันขุดยาวๆไป มันเป็นวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮามาทำลายธรรมชาติเด้
เป็นป่าสะอาดเพราะว่า
เป็นป่าที่
จังหวัดชายแดน
ปกติเพิ่นก็มาขุดถิ่มอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย จักดูดถิ่มจักมาขุดขี้กระเดือนจักง่ายออกมีเบิดละ แต่หาก ก็แบ่งๆกันไปเนาะอันนี้เฮาก็ขุดเอาแต่พอเอาไปเฮ็ดยาละ โอ้โห ป๊าด
นี่ครับผม
หางมันใหญ่
นะครับเนาะ
เวลาสิกินก็เอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาแปรงขัดดีๆก่อน มันสิขาว ขาวอ่อนหล่อน
ขาวเหลืองงาม
อันนี้สีเหลืองเพราะว่ามันเหลืองดินซื่อๆเด้
เนื้อในขาว
ใบมันก็สิน้อยๆจังซี่แหละพี่น้อง
นี่ครับผม
อย่าว่าเฮาบ่อันนั้นเด้เฮาซูมบัดเบิ่งแล้วมันได้แค่นี้อีหลีมันน้อยแต่ถ้าปลาไหลเผือกใหญ่ใบมันสิใหญ่กว่านี้
เอาแม่นบ่เกือบคิดแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับเนาะขอบคุณนะครับที่ติดตามกันขอบคุณนะครับ
ครับอย่าลืมเด้อถ้าอยากได้สมุนไพรสั่งได้ตามเบอร์โทรทางใต้เลยครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับกับพี่ป๋องแป้งแล้วก็พี่ติ๊กครับ
ขอบคุณครับ